รู้จักมีนชุติยาผู้หญิงที่ครองใจต่อธนภพก่อนที่จะปิดฉากความรักสีค่ะ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักว่าเธอคนนี้เป็นใคร ชื่อของมีนชุติยาลาภเวโรจน์อาจไม่คุ้นหูในวงการบันเทิงแต่สำหรับคนที่ติดตามเรื่องราวของพระเอกสุดฮอต ต่อธนภพลีรัตนขจร คงไม่มีใครไม่รู้ว่าเธอคนนี้เป็นผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างต่อมาตั้งแต่วันแรกที่เขายังไม่ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง มีนชุติยาเป็นสาวนอกวงการที่มีดีกรีเป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินชื่อดัง ด้วยบุคลิกที่เรียบง่ายสดใส และเต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอไม่เพียงแค่เป็นแฟนสาวของต่อ แต่ยังเป็นแรงผลักดันสำคัญในชีวิตของพระเอกหนุ่มคนนี้ ย้อนไปในช่วงที่ต่อยังไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงการบันเทิง มีนคือคนที่สนับสนุนและเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างเต็มที่ เธอเป็นคนพาต่อไปแคสบทไผ่ในซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่น จนทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงมากฝีมือแห่งยุคนอกจากนี้ มีนยังเป็นคนที่ช่วยสร้างความสมดุลในชีวิตของต่อ ท่ามกลางความกดดันและความวุ่นวายในวงการ เธอเป็นทั้งที่ปรึกษาเพื่อนและคนที่คอยเติมพลังใจให้เขาอยู่เสมอแม้มีนจะไม่ได้อยู่ในแสงสปอตไลท์ความรักและการสนับสนุนของเธอที่มีให้กับต่อ ก็ทำให้แฟนๆต่างยกย่องเธอว่าเป็นผู้หญิงที่พิเศษที่สุด สำหรับพระเอกหนุ่ม นอกจากความสัมพันธ์ที่ยาวนานกว่า สิบสาม ปี ยังมีภาพโมเมนต์หวานๆ ที่ต่อเคยพูดถึงแฟนสาวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรักว่า แฟนผมเขาดีอยู่แล้ว เขาดีกับผมมาตลอด ผมมั่นใจว่าความรักที่ผมให้เขามันจริง อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ต้องมาถึงจุดสิ้นสุดเมื่อหนุ่มต่อออกมายืนยัน ข่าวการเลิกลาที่สะเทือนใจแฟนๆ โดยให้เหตุผลว่าต่างคนต่างโตขึ้น และมีเป้าหมายชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะหนุ่มต่อถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และต้องหยุดให้สัมภาษณ์กลางคัน เป็นการยืนยันว่าความรักที่มีกับมีนยังคงอยู่ แม้เส้นทางชีวิตของทั้งคู่จะเดินไปในทิศทางที่แตกต่างกันแล้ว แฟนๆต่างก็พากันส่งกำลังใจให้กับคนทั้งสอง พร้อมยกให้ความรัก สิบสาม ปีครั้งนี้เป็นหนึ่งในความสัมพันธ์ที่งดงาม และทรงคุณค่าที่สุดของวงการบันเทิงไทย